หลายคนซื้อรถ 4x4 มาแต่ไม่กล้าออกไปลุย เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงครับ ผมเชื่อว่าคุณดูคลิปนี้จบเนี่ย คุณสามารถขับขี่ในเส้นทางออฟโรดได้ดีขึ้นแน่นอน มีพื้นฐานแน่นอน เพราะตอนนี้ครับผมอยู่ที่สนามกังปีมอเตอร์พาร์คนะ เพื่อเข้าร่วมกิจกรรม 4x4 Off-Road Training ของทาง Toyota นะครับ แล้วก็จะเป็นการทดสอบขีดจำกัดของ Toyota Hilux Revo ด้วยนะครับ ซึ่งช่วงแรกของการขับขี่เนี่ยจะเป็นการอบรมการขับขี่ในเส้นทางออฟโรดพื้นฐานในสถานการณ์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นไต่ทางชันนะครับ เนินสลับการเข้าโค้งในเส้นทางออฟโรดนะครับ การลุยน้ำก็จะได้ทดสอบขีดจำกัดของตัวรถ Toyota Hilux Revo ทั้ง 2 รุ่นนะครับ จะเป็น Toyota Hilux Revo ในรุ่น Rocco 4x4 นะครับ แล้วก็ตัวท็อปสุด Toyota Hilux Revo GR Sport ขับในเส้นทาง dirt ใน track ที่ต้องบอกว่าใช้ในการแข่งขันรายการ 10 เซียนประจันบานด้วย ก็เป็นเส้นทาง track ที่เขาใช้แข่งจริง เส้นทางก็โหดจริงๆนะ ก็จะเอาความรู้ที่ได้อบรมมาทั้งหมดเนี่ยไปใช้ในสนามแข่งใครที่อยากขับออฟโรดเป็น หรือว่าใช้โหมดต่างๆ ในสถานการณ์ไหนอย่างไรอะไรยังไง ดูคลิปนี้ให้จบรับรองว่าคุณมีพื้นฐานในการขับขี่เส้นทางออฟโรดเพิ่มเติมอย่างแน่นอน
ตอนนี้เราก็มาเริ่มสถานีแรกกันเลยนะครับ คันที่เราขับตอนแรกเนี่ยจะเป็น Toyota Hilux Revo Rocco ก่อนนะครับ ซึ่งเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ เมื่อกี้ได้ฟังบีฟมานะ ก็คือการปรับตำแหน่งท่านั่งเบาะนั่งนะครับ การขับขี่ในเส้นทางออฟโรดเนี่ยควรจะนั่งหลังตั้งชันขึ้นมานิดหนึ่งนะ นั่งอย่าไปเอนเยอะ แล้วก็ใกล้กระเถิบเข้ามาที่ตัวพวงมาลัย เพราะว่าในการขับขี่เส้นทางออฟโรดเนี่ยมันจะมีการสั่นสะเทือนนะครับ การควบคุมรถอะไรต่างๆ มันต้องอยู่ในท่าที่ทะมัดทะแมง แล้วก็การจับพวงมาลัยจับจากด้านนอก แล้วก็เปิดนิ้วโป้งเอาไว้เวลาควบคุมต่างๆ มันจะได้ไม่ดีดไม่ชกไม่เต้นนะครับ แล้วก็การนั่งหลังตั้งชันขึ้นมาเนี่ยเวลาเราขึ้นเนินสูงๆเนี่ยมันก็จะมองเห็นพื้นอยู่ ถ้าเพื่อนๆนั่งแบบเอนเกินไปอย่างนี้ เวลาเราขึ้นทางชันปุ๊บมันจะมองเห็นแต่ท้องฟ้านะ เพื่อนๆจะไม่เห็น ลายล้อนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งทริคเล็กๆนะครับ ก็คือการปรับกระจกมองข้างนะ เพื่อนๆควรปรับกระจกเนี่ยให้มันเห็นตัวตำแหน่งของล้อหลัง เพราะว่าขับในเส้นทางออฟโรดเนี่ยส่วนมากเราจะขับคันเดียวอยู่แล้ว ไม่มีรถมาแซงเราอยู่แล้วนะครับ เราก็ปรับให้มันเห็นตำแหน่งของล้อหลัง เวลาตกหลุมอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะได้ดูว่าล้อหลังมันพ้นไหมมันผ่านหรือเปล่า มันจะลงร่องมันจะพลิก มันจะลงหลุมอะไรหรือเปล่า เราก็จะได้แบบแก้สถานการณ์ได้นะ อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราปรับตำแหน่งเบาะปรับกระจกข้างเสร็จแล้ว เราจะเข้าสถานีแรกกัน สถานีแรกเนี่ยตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ยเราก็จะใช้เป็น 4 low เลยใช่ไหมครับ ก็จอดเข้าเกียร์ว่างบิดเป็น 4L ไปตามปกตินะครับ ก็เดี๋ยวไปดูในสถานการณ์ต่างๆ ดีกว่าว่าโหมดไหนใช้อย่างไรแก้สถานการณ์อย่างไร แล้วก็ทริคเล็กๆ น้อยๆ เดี๋ยวจะมีพี่โดนัทนะครับ ก็เป็นแชมป์เป็นนักแข่งทั้งทางเรียบ แล้วก็ racing ก็ขับมาหมดแล้วนะออฟโรดด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพี่โดนัทจะคอยช่วยแนะนำเราอีกทีว่าแต่ละสถานการณ์ทำอย่างไรนี่ไปออกได้เลยนะครับ
ครับออกได้เลยครับ
สถานีนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสถานีใช้ปรับตัวก่อน ปรับตัวก็ใช้เป็น walking speed ไปนะครับ ซึ่ง 4L เนี่ยของ Toyota เนี่ยก็จะลดรอบแรงบิดของเครื่องยนต์นะครับ ก็จะใช้เป็น walking speed ไป คุณสามารถที่จะไต่อุปสรรคอะไรต่างๆได้ นี่ก็ควบคุมเบรกอย่างเดียวนะครับ แล้วผมก็ปล่อยเป็น walking speed ไปแบบนี้นะ นี่ผมไม่ได้เติมคันเร่งเลยนะ ผมใช้หย่อนๆเอานะ ไปสวยๆนะครับ เอาจริงเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมานั่งอยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ย มองข้างหน้าเนี่ย เพื่อนๆอาจจะแบบเหวอเสียวไม่คิดว่าแบบเฮ้ยมันไปได้หรือเปล่าวะนะครับ ข้างในหลุมเนี่ยมีทั้งน้ำแล้วก็มีทั้งโคลนด้วยนะเพื่อนๆ เนี่ย แต่ผมก็ยังไม่ได้เติมคันเร่งเลยนะเพื่อนๆ เนี่ย ผมแค่คุมเบรกไม่ให้มันแบบลงหลุมแรงเกินไปนะครับปึ๊บปึ๊บเนี่ยเห็นไหมไปได้แล้วเห็นไหมปึ๊บเพื่อนๆดูในภาพมันอาจจะแบบว่าเฮ้ยอะไรวะมันตกหลุมหลุมเล็ก ๆ หรือเปล่าวะเดี๋ยวมีภาพจากมุมข้างนอกให้ดู นี่ก็ walking speed ไต่ขึ้นไปนี่นั่งหลังตรงแบบนี้มันก็จะไม่มองเห็นฟ้าซะทีเดียวนะเพื่อนๆ
อ่า ใช่
แต่ก็ไม่เห็นพื้นนะ เพราะผมตัวเตี้ย
ครับผมเอาต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะลงไปบ่อโคลนกันอย่างที่บอกครับเราแนะนำว่าเวลาลงไปในบ่อโคลนนะครับในการขับแบบออฟโรดอ่ะเราจะแนะนำว่าไม่ให้ไปลงไปปะทะกับน้ำคือเราจะไม่กระโดดลงไปเหมือนรถแรลลี่นะครับเนื่องจากว่าเราป้องกันการเสียหายที่มันเกิดขึ้นจากการที่เราลงไปปะทะกับน้ำนะครับแล้วเราจะได้เห็นเส้นทางก่อนลงไปด้วยนะครับดังนั้นก็คลายเบรกแล้วก็ค่อยๆลงไปได้เลยอันนี้ก็อย่างที่บอกครับสามารถรองรับการลุยน้ำได้ถึง90เซนติเมตรนะครับ
อ้าว โอเค โอเคครับ ก็นะตามที่พี่โดนัทบอกเลย บางคนเจอน้ำแล้วแบบ เฮ้ย โอ้โห เห็นในหนังเห็นในอะไรมันลูดไปเลย อันเนี้ยถ้าแนะนำแบบวิธีที่ถูกต้องเราไม่รู้ว่ามันลึกหรือมันตื้นมากน้อยขนาดไหน เพื่อนๆค่อยๆหย่อนลงไป คือง่ายๆอ่ะขับออฟโรดลงน้ำเนี่ยอะไรก็ได้น้ำอย่าเข้าหม้อกรอง รถไม่ดับ เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเอาหัวดิ่งลงไปแล้วน้ำท่วมฝากระโปรงนะถ้ามันเข้าหม้อกรองนะเรียบร้อยกินข้าวลิงเพื่อนๆก็จอดอยู่ในนั้นนะครับแต่เพื่อนๆหย่อนลงไปเงี้ยต่อให้น้ำมันจะลึก 800 มิลลิเมตร 900 มิลลิเมตรแต่ถ้ามันอยู่ในระดับที่มันไม่ถึงหม้อกรองเพื่อนๆก็ไปได้แล้วเพื่อนๆก็ใช้ walking speed ไต่ดุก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 ไป ผ่านแล้ว เห็นไหม ไม่ยากเพื่อนๆค่อยๆศึกษาค่อยๆไป ตรงนี้เราก็เป็นอะไรต่อครับพี่โดนัทเราก็
ครับผมเดี๋ยวเราไปตามทางโค้งนี้ได้เลยนะครับ
อ๋อโอเค
ก็ที่จะเข้าสถานีต่อไปก็อย่างที่บอกครับ walking speed ของเราเนี่ยแรงบิดมาตั้งแต่รอบต่ำอยู่แล้ว ลองดูว่ามันขับทำให้รถเราขับง่ายยิ่งขึ้นขนาดไหนนะครับลองดูได้เลยครับคุณเตอร์
ครับผม ค่อยๆไหลไปนะเพื่อนๆเพื่อนๆอาจจะไม่รู้นะเกียร์ transfer ของ Toyota ตัว Revo เนี่ยใช้ลูกเดียวกับตัว Land Cruiser Prado นะแต่เขามาปรับ จาก Full Time ใน Prado เนี่ยมาเปลี่ยนเป็น Part Time
เนาะครับ
ใช่ อันนี้เป็น
ครับ
สลับซ้ายขวา
ใช่ครับปรับทางขวาก่อน
โอเคเราไปขวาไปได้เลยนะครับ
ครับผมไปได้เลยครับก็เดี๋ยวเราเลยไพลอนตัวแรกแล้วค่อยเลี้ยวซ้าย นะครับ
เพื่อนๆมันเป็นสลาลอมแต่ว่าเป็นเนินแบบสันแหลม
ครับ
ซึ่งจะมีล้อใดล้อหนึ่งเนี่ยลอยแน่นอน
ครับพูดง่ายเกือบจะ2ล้อครับเวลาเราขึ้นไปปุ๊บมันพอมันเฉียงเนี่ยจังหวะยืดของล้อเนี่ยมันจะทำให้ล้อหน้าซ้ายกับหลังขวาตอนนี้ไม่แตะพื้นนะครับจะเห็นได้ว่าช่วงล่างที่เราออกแบบมาให้มันมีสามารถมีการยืดหยุ่นได้มากคือล้อเนี่ยมันจะยังช่วยให้แตะพื้นอยู่อย่างตรงนี้ถ้าสมมุติเราไปไม่ได้นะครับเราแตะคันเร่งเบาๆเนี่ยระบบ ATRC เนี่ยมันจะเข้ามาช่วยในการทำงานเราตรงไปให้ตรงไปเลย จะทำให้รถเนี่ยสามารถผ่านอุปสรรคไปได้ง่าย
ก็คือไอ้ระบบ ATRC เนี่ยมันก็จะส่งกำลังไปที่ล้อที่มันติดพื้นอยู่เพราะว่ามันมีล้อที่ลอยที่มันส่งกำลังไปมันก็ฟรีอยู่บนอากาศมันก็มาจับล้อที่มันจิกพื้นมันก็
ถูกต้องครับ
พุชออกมาได้ เพื่อนดูเหมือนง่ายเลยนะมันไปแต่จริงๆต้องบอกว่าตัวรถมันก็มีระบบที่ช่วยเราเยอะเหมือนกัน หลายคนถ้าเอาไปลุยจริงๆอาจจะใช้เป็นออฟโรดที่เป็นวางคานหรืออะไรอย่างนี้มี diff lock ต้องลงไปหมุนหรืออะไรแต่จริงๆคือถ้าเพื่อนๆแบบใช้ walking speed ไว้ก่อนอะเวลาขับในเส้นทางออฟโรดอะช้าไว้ก่อนคุมเบรกดีๆกับดูลายแม่นๆอะ มันพอไปได้เพื่อนๆยังไงมันก็ไปได้ อ่ะคันหน้าไปแล้วเราไหลไปต่อนะครับ
โอเคครับไปเลย ก็เดี๋ยวเราจะไปเจอเนินสูงกันใช่ไหมครับพอเราข้ามเนินลูกเล็กนี่ไปแล้วนะครับ ลองขึ้นไปจอดคาบนเนินกันก่อนเราลองไปดูเลยว่าระบบ Hill Start Assist Control ของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ
โอเค
คุณเตอร์ขึ้นไปได้เลยสักประมาณ เกือบครึ่งเนินครับในรถท่อนที่3แล้วลองไปเบรกดูนะครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะเบรกกันกลางเนินเลยนะเพื่อนๆ ประมาณนี้
โอเคตรงนี้เบรกได้เลยครับผมเบรกรถหยุดเลย
แล้วเราเบรกเลยนะ ปึ๊บนี่นะหยุดกลางเนิน
ครับผมอย่า
แล้วก็ปล่อยเบรกแล้วก็เดินคันเร่งออก
ครับผม
ปล่อยเบรกแล้วนะเพื่อนๆ1 2 3เดินคันเร่งออก
ในรอบต่ำสบายๆนะครับสบายขึ้นได้เลยเร่งเบาๆเท่านั้นเอง
เมื่อกี้ก็จะได้เห็นในเรื่องของระบบ Hill Start Assist นะครับก็คือเบรกมันจะคาไว้ให้3วินาทีเวลาคุณปล่อยเท้าออกจากคัน แป้นเบรกนะ
ครับเราจอดตรงนี้เนาะ เมื่อกี้มีระบบ Hill Start แล้วใช่ไหมครับต่อไปก็เป็นระบบนะครับ DAC คือสามารถกดตรงปุ่มนี้ได้เลยครับ
Down
Down Hill Assist Control พอกดปุ๊บไฟสีเขียวจะขึ้นที่หน้าจอเห็นไหมครับถ้าไฟสีเขียวขึ้นค้างเนี่ยแสดงว่าระบบพร้อมใช้งาน
Hill Assist ครับผม อือฮึ
นะครับวิธีการนะครับง่ายๆของเราเลยคือปกติเวลาเราขับออฟโรดนะครับผมแนะนำตรงนี้นิดนึง เรามีระบบช่วยเหลือก็จริงแต่บางครั้งบางคราวเนี่ยทางข้างหน้าเนี่ยเรายังมองไม่เห็นว่ามันจะ
อืม ใช่ใช่ใช่
ชันขนาดไหนหรือเกิดอะไรขึ้น เกิดมันเป็นทางที่มันปัดลงไปเลยเนี่ย
ดิ่งไปเลย
ใช่ครับมันจะอาจจะทำให้เราลงไปด้วยความเร็วที่มากเกินไปดังนั้นเราค่อยๆคลายเบรกก่อนนะครับเพื่อที่จะให้เราเห็นเส้นทางข้างหน้า
อ่าฮะ
ครับพอเราเห็นเส้นทางข้างหน้าปุ๊บเราปล่อยเบรกได้เลยเต็มที่อย่าเพิ่งรีบปล่อยให้มันพุ่งลงไปเพราะอย่างที่ผมเราแจ้งว่าบางครั้งเนี่ย
โอเค มันไม่รู้อาจจะหักปุ๊บลงเหวไปเลย
พอเราไป adventure จริงๆเนี่ย ใช่ มีหลุมหรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ยครับลองดูได้เลยครับคุณต้าลองไปเราคลายเบรกเบาๆก่อน
โอเค ให้เห็นพื้นก่อนเพื่อนๆเวลาเราจะลงทางชันนี่เพื่อนๆดูก่อนชะเง้อดูเห็นพื้นแล้วโอเคทีนี้เพื่อนๆก็ค่อยๆปล่อยเท้าออกจากเบรกอันนี้เราเปิดตัว
ครับ
down hill control ไปแล้ว
ครับเราเปิดเรา USC Control ไว้แล้วนะครับ
อันนี้ผมไม่ได้แตะอะไรเลยนะเพื่อนๆเนี่ยขออนุญาตยกเท้าออกจากเบรกกับคันเร่งให้ดูนี่ก็คือใช้ตัวระบบมันค่อยๆใช้ engine brake แล้วก็ใช้แรงดันน้ำมันเบรกเนี่ยไปจับตัวเบรกให้เรานะเราไม่ต้องไปกดเบรกกดอะไร เนี่ยก็ลงมาถึงพื้นแล้วถ้าเพื่อนๆลงเขาแล้วมีทางโค้งเพื่อนๆก็ใช้อันเนี้ยแล้วก็หักพวงมาลัยอีกทีก็ได้ อันนี้เราก็ปิดระบบ
โอเคปิดได้เลยครับกดตรงนี้ได้เลย
อ๋อไม่ต้องจอด
ไม่ต้องจอดครับระบบ DAC ที่สามารถกดได้เลยในระหว่างการขับขี่ครับ
อ๋อ โอเค อ่ะต่อไป
ตามทางเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายลอดใต้อุโมงค์นี้ครับ
เอาแล้วลุยน้ำใช่ไหมพี่โดนัท
ไปลุยน้ำไปอีกนิดนึงครับผม
อ่ะเราลงเลยไหมครับ
ลงได้เลยครับลงได้เลย
เราใช้สูตรเดิมเพื่อนๆค่อยๆหย่อน อย่าเป็นโกโก้คั้นเราค่อยๆไป อันนี้เราลอดใต้สะพานเลยนะเพื่อนๆก็อันนี้เขามีน้ำก็ดุมล้อเดี๋ยวดูจากข้างนอกเดี๋ยวมีภาพจากข้างนอกให้ดู ครับดุมล้อก็คือไปได้แน่นอน นะอย่างที่บอกไปอย่าให้ถึง กรองอากาศ กรองอากาศของ Toyota Hilux Revo เมื่อกี้ทางอาจารย์สุรินทร์เปิดให้ดูเลยนะเพื่อนรูของ ตัวรับอากาศเข้าไปเนี่ยอยู่ตรงแก้มไฟหน้าก็คือสูงเนี่ย110เซนติเมตรเพื่อนๆแต่ว่าเอาระดับลุยน้ำที่ปลอดภัยเนี่ยไม่เกิน90เซนติเมตรหรือว่า900มิลลิเมตรเพราะว่ามันต้องเผื่อรถแบบสวนมาแล้วน้ำมันกระเพื่อมนะก็จะประมาณนี้ต่อไปเข้าโค้ง
ครับผมเข้าโค้งเนินเอียงได้เลยครับแล้วข้างหน้าขึ้นไปบนเนินได้เลย
หน้าขึ้นบนเนินให้ด้วย
ครับจังหวะนี้ครับอย่างที่เราบอกเราตอนนี้เราอาจจะคิดว่าไม่มีอะไรแต่จริงๆล้อหลังขวาตอนนี้มันจะลอย
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยการกระจายกำลังขับไปล้อด้านซ้ายที่มันติดพื้นอยู่เนี่ยจะช่วยให้เราผ่านเหตุแบบนี้ได้ง่าย
อ๋อ
นะฮะ
คือนั่งขับแบบมันดูง่ายนะเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูภาพข้างนอกว่า ล้อมันเอียงมันยกอะไรยังไงแต่เมื่อกี้เราไปกันเฉยๆเลย
คราวนี้เรามาลองหลุมดินกันบ้างครับมีความลื่นในการขับนะครับ
ใช้สูตรเดิมเพื่อนๆชะโงกหน้าให้เห็นก่อนทางที่จะไป โอเคแล้วเราค่อยๆปล่อยเบรกนะเพื่อนๆอันนี้หลุมดินข้างในมีโคลน มีน้ำ
ใช่เลยฮะ
เพื่อนๆเดี๋ยวดูนะว่า แรงบิดเนี่ยมันจะดึงเราขึ้นหรือเปล่านะผมก็จะใช้เป็น walking speed ค่อยๆคุมเบรกจะพยายามไม่ค่อยเติมคันเร่งเท่าไหร่นะเพื่อนๆ ปึ๊บ โอ้โห มันไปได้เฉยๆเลยเพื่อนๆ ปึ๊บ ปึ๊บ ลงต่อ ปึ๊บ ก็คิดดูว่าช่างภาพผมยังนั่งถ่ายให้คุณดูได้แบบสบายๆนะครับ ช่างภาพข้างนอกเขาก็รอลุ้นนะเอ๊ะมันจะมีแบบ โชว์อะไรเปล่าวะ โอ้ผิดหวังเลยอ่ะไปเฉยเลย หมดแล้วเพื่อนๆนี่เป็นไงยังไม่ทันทำอะไรเลยเนี่ยปล่อยเบรกแล้วก็เลี้ยงคันเร่งจบแล้ว จบยังครับพี่โดนัท
ไปง่ายๆเลยครับจบแล้วครับตอนนี้เราอาจจะหมดสถานีทดสอบว่าเดี๋ยวเราขับไปข้างหน้าแล้วเดี๋ยวเราปลด four low ออกกันนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปจอดในระยะปลอดภัยแล้วก็ปลดโฟโลกันนะครับ ไปเพื่อนๆ
อันนี้ไม่ใช่ทรงดูทางนะเนี่ย
เอาดูทางดิรถออกมาโค้งขวากลับรถหนึ่งทีผมจำได้ถ้าไม่มีบ่อนี้มันแห้งแล้ว
โอ้โห เป็นไงบ้าง
feel แบบ ดีพี่ผมไปลุย เอาแบ็กออสเตรเลียมาแล้วนี่อีกคันนี้แหละ
อืม
ไปอันนี้เปิด VSC Traction Control ไว้ถูกไหมพี่
ถูกครับ
โอเคมันจะไม่สั่นเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเดินคันเร่งแรงมันจะตัดกำลังเครื่องยนต์
แต่ถ้าเรารู้จังหวะ เราก็คุมคันเร่งได้นะ
ใช่ใช่ใช่เหยียบไม่ให้มันตัดเลย
ใช่
แล้วก็ไหลนวลๆไป
เราต้อง เราต้องละเมียดกับคันเร่ง
ใช่ต้องนวลๆไป หลอกกล่องมันอีกทีเพื่อนๆถ้าเหยียบปุ๊บฟรีทิ้งตัดเลยจะเสียเวลา ไปเพื่อน
โอ้ถือว่าเนียนนะ
ผมบอกแล้ว พี่ช่วยกันเองกันแล้วนี่รอบดูทางเพื่อนๆ
เฮ้ย เฮ้ยนี่เราดูทาง เออเพลินเพลิน
ไปครับ ค่อยๆไปนะครับเน้นปลอดภัย ปึ๊บต้นไม้หักลงหนึ่งทีไม่ มันควบคุมง่ายเพื่อนๆถ้าเป็นตัว GR Sport ช่วงล่างเขาก็จะเซตมาแตกต่างจาก รุ่นย่อยอื่นทั้งหมดเลยเนี่ยเพื่อนๆเห็นว่าทางมันกระแทกกระทันขนาดนี้แต่ว่าพวงมาลัยเนี่ยแทบไม่เต้นเลยนะเพื่อนๆดูนะการควบคุมแรงต่างนะครับมันก็จะไปได้มั่นใจ ใครที่เล็งไว้สำหรับตัว GR Sport ผมบอกเลยคุณต้องมาลองนะ ปึ๊บ
ถ้าพูดกันบ้านๆก็บอกว่า พวงมาลัยคมอ่ะ
นี่กลับรถอยู่แค่เพื่อนๆดูรัศมีวงเลี้ยว ปึ๊บเดินออกหน่อยท้ายออกไหม
นิดนึง
ไม่ออก
เราเลยจริงๆขวาไม่ได้ตีกว้างได้
อ๋อ นี่ตีได้ตีได้โอเคไป อ๋อเขาตัดแท็กสั้นทุกทีผมวนไปทางนู้น โอ้โหเป็นไงสไลด์เล่นเพื่อนๆโชว์ของหน่อย
ของก็ดีต้องมีโชว์
ต้องโชว์หน่อยเดี๋ยวไม่มีท่า action โอ้โหช่างภาพอุตส่าห์เอากล้องมาใส่ให้ นี่คือรอบสอง ถ้ารอบเต็มเพื่อนๆมันต้องตัดซ้ายวิ่งออกไปข้างหลัง ผมจำได้วนสะพานกลับมา เนียนๆไปเนียนๆไปเดี๋ยว traction ตัด ที่มันบืดบืกบืกนี่คือ traction ตัดนะเพื่อนๆ ปึ๊บ พื้นก็จะเป็นทรายๆนิดนึงนะ ฝุ่นจะคลุ้งๆ แล้วก็มี หินกรวดนะครับ ซึ่งข้อดีเลยคือตัว Hilux Revo ตัว gr Sport เนี่ยเขาให้ยางติดรถมาเป็นแบบ All Terrain ก็เหมาะมากๆกับสภาพถนนแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถขับขี่ในทางดำได้ปกติด้วย ซึ่งตัวท็อปที่เป็น กระบะออฟโรดค่ายอื่นเนี่ยจะให้ยางมาเป็น high terrain นะ ถ้าเพื่อนๆเอามาลุยแบบเนี้ย ก็ต้องไปใส่ all terrain อีกทีนะ ซึ่งไอ KO2 ของ BF Goodrich นะ ไม่ถูกนะเพื่อนๆ 4 เส้นเนี่ยบอกเลยว่าเอาเรื่อง เดี๋ยวนี้เขามีตัวใหม่แล้วเป็น KO3 เนี่ย
ใช่ KO3
ใช่ สเปคออสเตรเลียใช้ KO3 ฟึบอ่ะ U แล้วก็เดี๋ยวเราต้องตัดขวาเลยปึ๊บ ปึ๊บตัดแคบดูเพื่อนๆ คือพวงมาลัย ปึ๊บมา ตัดทางตรงสไลด์ออกช่างภาพรออยู่
นี่โอ้โห
ใครที่อยากได้ feel เนี้ยอยากได้แบบรถกระบะสักหนึ่งคันที่แบบเฮ้ย มันมี feel ดิบๆ ให้เราได้ออกไปแบบผจญภัยอะไรอย่างเงี้ย นะตอบโจทย์เลยซื้อมาแบบเดิมๆ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ไปได้แบบอย่างเงี้ยอย่างที่คุณเห็นเลย แต่ถ้าอยากลุยหนักจริงๆ ก็ไปใส่ winch snorkel เปลี่ยนยางมัดสักหน่อยเผื่อไว้ ก็จะประมาณนี้เพื่อนๆ หอมปากหอมคอแล้วเดี๋ยวไป สรุป บทรวมกันอีกทีว่า เฮ้ย วันนี้เรามา 4x4 Off-Road Training ที่ทาง Toyota จัดเนี่ย เราได้อะไร แล้วก็
ได้จริง
รถกระบะ Hilux Revo เนี่ย ได้มาลองที่มันเส้นทางแบบเนี้ย เส้นทางปิดให้เราแบบจัดเต็มกันขนาดเนี้ย ไม่ห่วงรถเลยเนี่ย มัน
ๆจริงจริงจริง
เป็นอย่างไร สรุปภาพรวมของกิจกรรม 4x4 Off-Road Training ที่ทาง Toyota เขาจัดขึ้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะ ก็ได้ทบทวนความรู้พื้นฐานกันอีกรอบว่า เฮ้ย สถานการณ์ต่างๆ เนี่ย เราควรใช้โหมดไหน ควรใช้คันเร่งแบบไหนนะครับ การควบคุมพวงมาลัย การปล่อยรถให้มันเอียงให้มันอะไรอย่างเงี้ย ความตื่นเต้น ความกลัวที่เคยมีเนี่ย มันก็จะหมดไปจริงๆ เนี่ย ตัวรถยุคใหม่เดี๋ยวนี้นะ มันทำได้หลากหลายมาก มันไปได้แน่นอนเพื่อนดูเส้นทางวันนี้ที่เราทดสอบเนี่ย ถ้ามองด้วยสายตาเฮ้ยมันไม่น่าจะไปได้ มันต้องเป็นรถแบบการ์ตูนหรือเปล่า มันต้องเป็นรถแบบวางคานหรือเปล่าถึงจะไปได้ ไม่จริงนะเพื่อนๆนี่รถเดิมๆโรงงานนะครับ ก็เอามาขับกันก็ไปได้
สบายๆ แบบที่เพื่อนๆเห็นแล้วเมื่อกี้สนุกมากๆ กับการขับขี่ในทาง dirt ที่เป็นแบบความเร็วสูง High Speed นะ ใช้โหมด 4 High ของ Toyota Hilux Revo GR Sport นะก็ต้องบอกว่ามันเป็นตัวท็อปสุดแล้วนะ แน่นอนว่าหลายคนก็อาจจะเอาไปมองเอาไปชนกับ Ford Ranger Raptor นะ โอเคล่ะ ในเรื่องของราคาเนี่ยมันก็ถูกกว่ากันเยอะพอสมควรนะ หลัก 300,000 บาท ออปชั่นอะไรที่ได้ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ควบคุมไฟฟ้าต่างๆ อาจจะสู้ Ford Ranger Raptor ไม่ได้ ช่วงล่างอาจจะไม่ใช่ Fox นะครับ แต่คุณก็เห็นแล้วว่าสามารถขับ track แบบนั้นที่ Ford Ranger Raptor เขาใช้โหมด Baja ขับ Toyota บิดแค่ 4 High ขับ ไปได้เหมือนกัน ผมบอกเลยถ้าจับเวลาต่อรอบนะครับ ไม่หนีกันเพียงแต่ว่า feeling ในการซับแรงกระแทกการสั่นสะเทือน โอเค อันนี้ยอมรับว่าทางฝั่งของ Ford Ranger Raptor จะไปได้นุ่มนวลกว่านั่งสบายกว่านะ แต่การควบคุมรถอะไรต่างๆเนี่ยไม่หนีกัน Toyota Hilux Revo GR Sport ให้การควบคุมรถที่ค่อนข้างแม่น แล้วก็ในเรื่องของพละกำลังอันนี้เหลือเฟือผมสาดโค้งเล่นสไลด์สลาลอมเล่นในทาง ดินทางฝุ่นสบายๆเลยเมื่อกี้ช่างภาพบอกจัดหนักๆให้หน่อยนะ อยากได้ action เมื่อกี้ก็ถ่ายไปเห็นแต่ฝุ่น อันนี้ก็คือรายละเอียดภาพรวมของกิจกรรม 4x4 Off-Road Training ที่ทาง Toyota เขาจัดขึ้นนะ ผมไม่แน่ใจว่าจะมีเปิดคอร์สสอนสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถ Toyota 4x4 ไปหรือเปล่านะ แต่ถ้ามีเปิดนะแนะนำให้เพื่อนๆ ที่อยากได้ประสบการณ์นะครับ อยากได้พื้นฐานการขับขี่ออฟโรดนะก็มาลงเรียนกันนะ ผมเชื่อว่าในอนาคตทาง Toyota น่าจะมีเปิดเป็นคอร์สสอนนะ เพราะว่ามีสถานที่ปิดพร้อมแล้วนะครับ ก็ ชุดแรกก็จะเป็นสื่อมวลชนแบบพวกเรานะ ผมก็เป็นนักข่าว New Gen เป็นน้องใหม่ในวงการนะครับ ก็มีโอกาสได้มาสัมผัสประสบการณ์อันสนุกตื่นเต้นเร้าใจแบบนี้นะครับ ก็ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วมีคำถามนะ จะพูดคุยในเรื่องของสมรรถนะรถก็ได้ ในเรื่องของระบบส่งกำลังชุดเกียร์ transfer อะไรต่างๆเนี่ยผมมีspec sheet หนาอย่างนี้เลย เรียนหนังสือมาเมื่อเช้านะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์นะครับด้วยตัวเองเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูจบแล้วชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ผม Monster ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ